ปาเกตตี้ที่ชาววีแกนก็กินได้กับเมนูสปาเกตตี้ซอสดอกกระหล่ำน้องหมูทำซอสจากดอกกระหล่ำและใช้เส้นโฮลวีตบอกเลยมื้อนี้แคลไม่ขึ้นแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำซอสดอกกระหล่ำพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำดอกกระหล่ำมาหั่นและนำไปต้มจนกว่าจะนิ่ม ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดต้มดอกกระหล่ำต้มจนกว่าจะนิ่มเลยนะคะ ไปปั่นซอสดอกกระหล่ำกันค่ะ
ใส่นมโอ๊ต
เกลือชมพู พริกไทยป่น
ดอกกะหล่ำที่ต้มไว้
และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ต้มไว้แล้วค่ะ ต่อไปไปต้มเส้นสปาเกตตี้กันเลยค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะ จากนั้นใส่เกลือเล็กน้อย รอน้ำเดือดค่อยใส่เส้นสปาเกตตี้ค่ะ เมื่อน้ำเดือดนะคะ ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปได้เลยค่ะ ไปผัดซอสกันค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลางนะคะ ใส่กระเทียม หอมใหญ่ และเห็ดแชมปิญอง ผัดจนกว่าเห็ดแชมปิญองจะนิ่มเลยนะคะ ใส่ซอสดอกกระหล่ำเลยค่ะ ใส่ออริกาโน่ตามลงไปเลยค่ะ ผัดซอสจนกว่าเห็ดจะนิ่มเลยนะคะ เมื่อซอสสปาเกตตี้ของเราเข้าที่แล้วนะคะ ไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สปาเกตตี้ซอสดอกกระหล่ำสูตรวีแกนของเรา เนื้อซอสเข้มข้น หอมซอสดอกกระหล่ำ แถมมื้อนี้ healthy ด้วยนะคะ